ไหนสอนดูมังคุดหน่อย
นี่ไง เอาลูกไหนอะ
เอ้าทำไมมันมีสีดำสีเขียวไม่ใช่ว่ามีแต่สีดำเหรอที่คนเขากินกัน
โอ้ยเก็บจากต้นใครเขาจะกินสีดำกันกว่าจะไปถึงมือเธอน่ะ มันก็แข็งเป๊กแล้วสิ
อย่างเงี้ยเหรอที่แบบว่าไปถึงมือคนกินประมาณ3-4 วันก็แข็ง
ใช่แบบเนี้ยมันจะกินไม่ได้นะมันจะแข็ง แต่ว่าแบบเนี้ยคือส่งอย่างส่งนอกใช่ไหมกว่ามันจะเขียวกว่ามันจะดำเนี่ยกว่ามันจะออกสีเนี้ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยมันส่งออกนอก มันใช้เวลาร่วม10 วัน15 วันมั้งไม่
อ๋อ
ใช่ แล้วยิ่ง เราเก็บเร็วเท่าไหร่เร็วในที่นี้หมายถึง จุดเนี่ยมันน้อยมากเท่าไหร่ เนี่ย เส้นเลือดขอดเนี่ยมันนิดเดียวอ่ะ
อืม อืมจุดสังเกตมันมีอะไรบ้างเนี่ยมังคุดสำหรับแบบชาวสวนเก็บไปขาย
ลูกจะสีเขียวแก่ หนึ่ง
เขียวประมาณนี้
เขียวแก่ แล้วก็ มีจุด จุดในที่นี้คือจุดแดงเขาเรียกว่าสายเลือดเพราะนั้นคำว่าสายเลือดอ่ะให้เรานึกถ้าใครนึกไม่ออกอ่ะให้นึกถึงแบบ เส้นเลือดขอดของเราอ่ะ มันจะขึ้นใต้ผิวอ่ะ มันจะขึ้นสีแดงใต้ผิว มันจะเป็นเส้นเลือดจี๊ดๆอย่างเงี้ย
อื
อันนี้ต้องตาดีๆมากๆ
ม แล้วมันมีจุดสังเกตอย่างอื่นไหม
เวลาเด็ดอ่ะ ขั้วเขาอ่ะ จะหลุดออกหมดเลย
คือแบบเกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงอย่างนี้
ใช่เป็นเกลี้ยงๆเห็นไหม เนี่ย เวลาเด็ดเสียงเขาจะดังก๊อก คือเราไม่ฝืนเขาเวลาเขาเด็ดอ่ะเขาก็จะออกตามธรรมชาติของเขาเลย
อืมไม่ว่าลูกสีเขียวที่มีสายเลือดหรือว่าเป็นลูกสีดำอย่างนี้ก็จะดังก๊อกหมด ถูกไหม
ใช่มันจะแบบมันจะพร้อมหลุดแล้วเราแค่ไปหักแก๊กอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็หลุดให้เราเลยแต่ถ้าเราไปฝืนอ่ะคืออันนั้นมันยังไม่ปล่อยลูกนะมันยังไม่สุก
อืม
เนี่ย ดูสายเลือดเล็กๆตรงนี้อันเนี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยจะขายได้ราคาค่อนข้างแพงเลยยิ่งปีเนี้ย
คือ
ราคาสูงมาก ปีนี้ราคามังคุดสูงตลอดเลยไม่มีราคาตกเลยปีนี้เพราะว่า
อืม อืม
อาจจะด้วยมันวอลลุ่มมันน้อย
demand supply
ใช่ วอลลุ่มมันน้อยมากๆ ก็เลย
ก็อย่างแบบปีที่แล้วก็เก็บได้ประมาณวันหนึ่งแบบ200-300 โลส่วนวันนี้ก็ <laughs> ปีนี้ก็จะเหลือแบบ30-40 โลแต่ปีที่แล้วราคาประมาณ ช่วงประมาณเมษาพฤษภาจะอยู่ที่ประมาณ30-40 บาทต่อ1 กิโลในลูกที่สวยนะแต่อย่างของปีเนี้ยลูกที่สวยอะกิโลละ170ถึง200ส่วนเบอร์ไม่สวยเบอร์ไม่สวยคืออะไรเบอร์ไม่สวยคือลูกสีดำลูกเล็ก ถามว่าทำไมถึงแบบราคามันตก เพราะว่าหนึ่งคือมันแบบผ่านไปไม่กี่วัน มันก็จะแข็งทำให้แบบมันกินไม่อร่อย ส่วนลูกเล็กก็อย่างว่าเนาะของยิ่งเล็กราคายิ่งถูกของยิ่งใหญ่ราคาก็ยิ่งแพงขึ้นอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบราคาที่ชาวสวนเขาเรียกกันว่าตกไซส์นี่ตกไซส์ ตกไซส์เนาะ ส่วนอย่างเงี้ยก็จะเป็นเกรดแบบ เขาเรียกว่าผิวมันเห็นไหมผิวมันจะมัน
ไม่มีกระ
ไม่มีกระไม่ ก็ประมาณนี้
ปีนี้ใช้น้องทำเงินได้เยอะอยู่